มันมี
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันทุกท่านด้วยนะครับ
ไปเอาบ้านมึงเลยภู
วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกครั้งใน Minecraft นะครับวันนี้เราก็จะมาสอนคำสั่ง TP นะครับ เพื่อมาสอนกับคน คนที่ยังใช้ไม่เป็นนะครับ
อัดวะ
คนที่ยังใช้ TP ไม่เป็นนะครับ ก็มาสอนกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ ออกไปข้างนอกก่อนเนาะไปล็อบบี้ก่อน มาเซิร์ฟนี้ใช้แปลกไงเซิร์ฟนี้ใช้ล็อบบี้ อัพคน ข้างในนะครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เขาก็ สอนมาแล้วนะครับ เขาก็พิมพ์มานะครับ ก็พิมพ์ตามนะครับทับ TP นะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับแหลกจังวะ ก็ชื่อนะครับชื่อเล่นก็ได้ T R O แค่นี้แหละครับ แต่ถ้ามีสอง T O สองคนก็ต้องพิมพ์ชื่อเต็มนะครับ
เกมหมดได้ไหม
ก็กดไปปั๊บนี่ เราจะมาข้างล่างนี้นะครับ นี่แหลกจังวะ แล้วก็มาข้างล่างนี้นะครับ ถ้า จะดึงเข้ามาก็ เนี้ยสมมติจะดึงเข้ามาในห้องนี้อ่ะ บอกเขาแบบเฮ้ยมึงมาอะไรอย่างนี้ ไม่ยอมมานะครับ ก็อันนี้แปลว่าอะไรวะ เออ นี่แปลว่าอะไรกวานไม่ออกอะ
อือ เย่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ อินวิวอินวิวอินวิวอะไรวะ
ตอบเย็ดไปงั้นแหละครับ คืออะไรก็ไม่รู้ครับ
เย็ดกับโนนะ เย็ดกับโนตอบได้สองอย่าง
เอาละครับก็สมมติบอกว่ามึงเข้ามาในนี้นะครับ ก็มันบอกว่ามันบอก
กูเอา ห้ามบันแล้วน่ะ
ไม่มาอย่างนี้นะครับ ก็ทำงี้นะครับ TP แล้วก็ชื่อนะครับ T R O นะครับเป็นวรรคแล้วก็ชื่อคนที่จะดึงหานะครับ ก็ชื่อผมนั่นแหละครับ ดึงมาปั๊บมันก็จะมาอยู่อย่างนี้นะครับ <laughs> ก็เขาก็ไอ้เหี้ยกูมาอยู่ได้ไงวะนะครับก็ตามมาน้องนี่ออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมานะครับ sorry เขียนไงก็ไม่รู้นะครับ เขียนไม่เป็นนะครับ ก็ไม่ใช่คน เก่งภาษาอังกฤษมากก็ผม ไม่อยากเรียนอะวิชาภาษาอังกฤษปั๊บ คิดในใจว่าเลยโอ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่นั่งแบบนั่งเรียนอะเขาบอกว่า เมื่อไหร่แม่งจะจบวะอะไรอย่างเงี้ยเออ นับก็ อ่าฮะ นับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe หรือกดไลค์ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้ใส่ intro นะครับ เพราะยังเก็บเงินอยู่นะครับ
อะไร
ก็ถ้าไม่ใส่ intro ก็จะได้ดูกันยาวๆนะครับ ครับพูดจริงนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่ intro มันก็จะได้พูดกันยาวๆนะครับ ยาวๆแบบ เป็นนาทีอะแต่เวลาลงคลิป เวลาอัพคลิปมัน มันอัพนานหน่อยครับ ก็ฝากกดติดตามหรือกด subscribe หรือกดไลค์หรือไปบอกพ่อแม่พี่น้องคนอื่นมากดตามกด subscribe นะครับ ก็กดถูกใจนะครับ อย่ากดยกเลิกติดตามนะครับ โดนมาสองคนแล้วครับ ก็เป็นไรไม่รู้กดออกนะครับ ก็เสียใจมากครับ ก็ขอบคุณครับ ที่รับฟัง
ประวัติอาณา